65บรรพชิตพึงกระทำความสำเนียกว่าเราจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่ได้เป็นไข้นั่งกอดเข่า จะไม่แสดงธรรมคนที่ไม่ได้เป็นไข้นั่งกอดเข่านะครับเป็นกิริยาไม่เคารพนะเคารพธรรมนั่งกอดเข่านะครับก็ใช้มือใช้ผ้าใช้สายรัดเข่าไม่ได้ทั้งนั้นนะครับนอกจากว่าเขาไม่สบายเขาจะเป็นต้องกอดต้องรัดเข่านะครับนี่นะ ตรงตัวนะครับ อันนี้ผ่านนะครับ ก็เห็นเวลาบางทีพอออกบางทีบางที่นะที่เขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับขณะเขานั่งฟังธรรมยังนั่งกอดเข่าเลย <laughs> ใช่ไหมอันนั้นเขาเรียกไม่เคารพธรรมนะครับบางทีเขาไม่รู้เกี่ยวกับกิริยามารยาทเนี่ยนะก็จะทำแบบคือบางที่เนี่ยเขาประชุมแบบของชาวบ้านกันเองทั่วไปใช่ไหมก็นั่งกอดเข่าอย่างนี้นะเขาก็ถือเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามาฟังธรรมนี่ไม่ได้แล้วนะครับถือเป็นการไม่เคารพนะนอกจากว่าเขาป่วยนะครับ
ถ้าเราตักเตือนเขาได้ไหมครับ
ได้
บอกว่าไม่ต้อง
ครับ บอกโยมอย่าเอามือจับเข่านะมือกอดเข่าไม่ได้นะครับ
นั่ง ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ไม่ผิดนะครับเราแนะนำเขาได้